สวัสดีค่ะชาว Socialcam นะคะ วันนี้แนนก็กลับมานะคะ พร้อมกับผลิตภัณฑ์ของ Mistine ที่ดูจากใน Socialcam ของคุณอาร์มเมคอัพนะคะว่าเป็นแป้งที่ใช้ดีแนนก็เลยไปหาซื้อ จะบอกว่าหาซื้อยากมากๆนะคะ เพราะว่าสีที่เหลือก็จะเป็นสีเบอร์หนึ่งแต่ว่าแนนใช้เบอร์สอง ส่วนอีกอันนึงถ้าดูคลิปเก่าๆที่แนนไปเดินเซเว่นแล้วเจอก็จะเป็นลิปอันเนี้ยที่ใบเฟิร์นโฆษณา ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมาลองรีวิวให้ดูนะคะ มาลองที่ลิปของ ของ ใบเฟิร์นก่อนละกัน ก็จะมีสีชมพูบานเย็นกับสีส้ม อ่าโอ้ยหล่น ราคา เก้าสิบเก้าบาทนะคะ ก็โอเคนะ ซื้อมาลองเล่นๆดูว่าดีหรือเปล่า เราก็มาเริ่มด้วยสี สีส้มก่อน นะคะ ก็คือได้ทั้งทั้งสองสีจะประกอบไปด้วย สวอตให้ดูแล้วกันนะ อันนี้คือสีเนื้อ เห็นไหมเอ่ย สีเนื้อ ก็เนื้อแบบนูดๆอมชมพูนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสี ส้ม ก็โออยู่นะ ต่อไป แท่งที่สอง ก็นูดก็จะเป็นนูดเดียวกันนะนายก็จะสวอตสีชมพูให้ดูแล้วกัน ข้างบนเนาะ เป็นแหลนมากอะ่ะ เห็นไหม งั้นตรงกลาง ก็จะเป็นสีนูด นี่ค่ะเพื่อปรับสภาพสี ก็ก่อนที่เราจะมาทา แนนจะ แนะนำแป้งก่อนเนาะ นี่คือแป้ง Mistine ดีว่านะคะ แนนใช้เป็นตลับทดลองก่อนนะ เพราะว่าอยากจะลองดูว่าเข้ากับหน้าหรือเปล่า ก็คือตอนนี้ก็คือพักกลางวันแล้วนะคะ ทานข้าวแล้ว แล้วก็หน้ามันอยู่นิดนึงเห็นปะ ก็วิธีทาก็คือใช้วนๆเอานะคะ แล้วก็กด กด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 เนาะ เห็นไหมเอ่ย อืม แล้วก็วนๆ เพราะว่าเพื่อไอการวนเนี่ยคือคุณอาร์มเมคอัพเขาบอกว่ามันจะป้องกันที่แป้งที่มันเป็นแข็งๆเป็นคราบๆอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะลอง ลองวนดูให้ทั่ว ให้ทั่ว ตลอดการใช้งานแล้วกันนะแล้วจะมาดูว่า มันใช่ด้วยทาหน้าอย่าลืมทาคอนะจ๊ะ แต่คอแนนคงไม่กดละแนนคงทาเลย อาจจะนานนะแต่จะรีบ โอเค เสร็จ นี่คิ้วเรา เข้ากับสีผมเปล่า อืม ทีนี้แนนก็จะมาเริ่มด้วย วันนี้ทาสีอะไรดีอะสีสีบานเย็นแล้วกันนะจะได้เข้ากับสี สีผ้าพันคอ เพราะวันนี้เป็นวันจันทร์วันจันทร์เราต้องใส่สีอะไรบ้าง ใส่สีเขียว ใส่สีม่วงเม็ดมะปราง แล้วก็อีกสีหนึ่งจำไม่ได้อะลืม ทารองพื้นก่อนเนาะ โอเค ถ้าลองพื้นปุ๊บปากเราก็จะซีดๆป่วยๆเพื่อเป็นการ ปรับสมดุล นี้แนนก็จะทาสีบานเย็นนะ เอาดูก่อนก่อนทานะคะ ถือว่าเม็ดสีแน่นทีเดียว ใช้ได้ใช้ได้ ก็โอเคมาจบการรีวิวนะคะแป้ง Mistine ดีว่าบางที่นะคะตัวตลับสำรองบางที่เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าอะไรเงี้ยคือคือแล้วแต่ดวงว่าเราจะเจอถูกหรือแพงนะเนี่ยนี่คือตลับสำรองเอ่อแล้วก็ไม่มีฟองน้ำมาให้นะ อืม ไปแหลนไปปะ โอเคนะ เดี๋ยวลองทาสีส้มด้วยกันละกัน เช็ดออกก่อน โอเค ก็มาลงลิปเบสก่อนเนาะ อืม โอเคเสร็จ ก็ถือว่าเนื้อเนื้อดีในระดับหนึ่งนะคะไงก็ถ้าใครมีโอกาสไปทดลองก็ไปลองดูนะคะว่า อาจจะใช้ดีอาจจะใช้ถูกต้องอะไรเงี้ยคือแป้งอะแนนใช้แนนใช้นิดนึงแนนจะใช้มาจอริก้าใช้ บี เอส ซี อะไรเงี้ยมันตลับสำรองก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยประมาณเนี้ยก็เลยดูคุณอาร์เมคอัพแล้วก็เลยมาลองใช้ก็คิดว่าก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งยังไงก็ไปลองหาซื้อหาชมกันนะคะแล้วก็วันนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้ะ รักทุกคนเลยสีส้มก็สวยเหมือนเนี่ย